ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ กับรายการ Nizken N TV นะครับ วันนี้เรามี Minecraft มารีวิวนะครับ ใครอยากเอาไปได้ก็เอาไปเลยนะครับ ไม่ได้เอาไปเลยนะเอา Minecraft ไปนะ <laughs> เนี่ย Minecraft ภาคนี้นะ มันจะดีแบบว่าเหมือนกับในคอมเลยนะครับ แต่ของไม่เหมือนในคอมครับ ของก็ยังเหมือนเดิมเหมือน Minecraft ศูนย์จุดสิบห้า เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เข้ากล่องปึ๊บ อ่า แบบนี้นะครับ เหมือน เตาเผาก็ต้องจับอะไรเองใส่กล่องครับก็ต้องอันนี้ครับ เครื่องปรุงยา อ๋อ เดี๋ยวเปิด อ๋อ อันนี้ก็เหมือนเดิม ส่วนนี้นะครับก็แบบนี้ เหมือนกับในคอมนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ว่าในคอมมันเป็นแบบนี้ก็เชิญดูเลยนะครับผม อ๋อ แล้วก็ นี่ อ๋อ เป็นไง อ๋อ ถ้าจะเอาของนี้ให้กด สมมติว่าผมอยากเอาไม้นะ กดใส่ไม้ปุ๊บ แล้วก็เอามาลากเนี่ย ไม่ใช่ เนี่ยนะครับ เนี่ยลากไปก็นั่นครับ แต่ถ้าจะแตกไม้นะครับ เดี๋ยว นี่กล่องก็เป็นแบบนี้นะครับ ครับ อ๋อ ถ้าจะแตกไม้นะครับ กดไปที่ไม้แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ตรงข้างๆกัน ปึ๊บ แล้วก็ลากไป อ่า นี่ กดข้าง แล้วก็ลาก ลาก ลาก อ้าว เอาใหม่ อ๋อ งอ นี่นะครับ ถ้าจะเอามารวมกันก็ไม่ได้นะครับ เว้นแต่เราจะ แบบว่ากดที่ไม้ตรงไหนก็ได้หนึ่งตรงหนึ่งนะครับ สองครั้ง ปึ๊บ อ๋อ ถ้าจะครับ นี่เลย แบบนี้ เอารวมสิ เออ นี่นะครับ รวมแล้วก็เอาไปเสร็จ โต๊ะครับ ครับเป็นเชส ปั๊บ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  อ่า บางทีมันก็จะบั๊กเด้งออกนะครับ ไม้นี่ก็จับใส่ อ๋อ ถ้าใครอยากได้ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ก็มีแค่นี้แหละครับ ทำไมผมไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่าผมหาโปรแกรมอัดของผมที่มันแบบว่า โปรแกรมเก่าของผมนี่มัน เสีย อัดคลิปแล้วคลิปไม่ขึ้น ตัดไม่ได้ หมายถึงตัดต่อนะครับ ไม่ใช่ตัดคลิป มันก็เหมือนกันกูจะพูดทำไมอ่ะ เออเออ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ ชอบมากๆกดซับ สำหรับวันนี้บายขอบคุณมากครับ
ก็พอ
โอเค ไปละ
ไปแล้ว
ขอขอ ขอย้ำนะครับว่าลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผม บาย